เกิดอะไรขึ้น ในช่วงนาทีสุดท้าย ก่อนเข้าสู่ความตาย หลายคนนั้นกลัวความตาย และหลายคนคิดว่า ความตายเป็นเรื่องน่ากลัวและทรมาน และวันนี้เราจะพาทุกท่าน ไปดูกันว่า ในแง่ของวิทยาศาสตร์ ความตายจะน่ากลัวอย่างที่คิดหรือไม่ เวลาใกล้ตายนั้นมนุษย์อาจไม่สามารถมากเพียงพอที่จะมานั่งตระหนักว่า ความตายน่ากลัวด้วยซ้ำ สอง โดยเมื่อเข้าสู่สภาวะใกล้ตาย สมองจะลดการทำงานส่วนที่ไม่สำคัญลง จนเราแทบไม่รู้สึกอะไร หรืออยู่ในภาวะคล้ายฝัน สาม ที่เป็นเช่นนั้น เพราะสมองจะถูกใช้ ในการทำงานที่สำคัญที่สุดของร่างกายแทน สี่ ดังนั้นเมื่อเราใกล้ตาย ประสาทสัมผัส ความสามารถในการรับรู้ ก็จะลดหายไปด้วย โดยมักเริ่มจากการพูดและการมองเห็น จากนั้นก็จะเป็นการสัมผัสและการได้ยิน ห้า และเมื่อร่างกายและสมองค่อยๆหยุดทำงาน เราก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะสงบ ซึ่งอาจจะพอพูดได้ว่า ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนตายจริงๆนั้น ไม่ได้น่ากลัว หรือทรมาน อย่างที่เราคิดๆกัน และสุดท้ายแล้วความตาย อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด แต่อาจจะคล้ายกับเวลาง่วง แล้วสมองก็เริ่มทำงานช้าลง จากนั้นพอหัวถึงหมอนปุ๊บ ก็ค่อยๆหลับไปแค่นั้นเอง ในทางธรรมะนั้น เชื่อว่า ตายแล้วไปไหน ชีวิต สี่สิบเก้า วันหลังความตาย ต้องไปไหนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ที่เราทุกคนจะต้องเจอเจอ มนุษย์และสัตว์มีได้สิ้นสูญที่ความตาย เพราะการตายหมายถึงสภาพร่างกาย ที่ไม่สามารถให้บริการแก่จิตวิญญาณ ใช้งานต่อไปได้อีกแล้ว วิญญาณยังคงอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปนานแล้ว ทั้งนี้สภาพการตาย จะบ่งบอกให้รู้ว่า จิตวิญญาณนั้นไปสู่สุคติ หรือลงสู่นรกภูมิ ตอนตายใหม่ๆ ถ้าหากสีหน้าปกติ ร่างกายอ่อนนิ่ม สีหน้าเหมือนคนมีชีวิตอยู่ เนื่องจากได้บรรลุธรรม ดวงจิตวิญญาณจะไปสู่สุคติ หรือตอนตายใหม่ๆ หน้าตาซีดผาดเหมือนคนตกใจ แสดงว่า จิตวิญญาณหลุดนรกแล้ว และตอนตายใหม่ๆ ร่างกายแข็งทื่อ หน้าตาน่ากลัว เพราะความตกใจ บางคนจะกรีดร้องเสียงคล้ายสัตว์ คนเหล่านี้จะไปเกิดเป็นสัตว์สี่ชนิด สังเกตได้จากตาหู จมูกปาก ตาจะมีน้ำตาออกมา หูก็จะมีขี้หูออกมา จมูกก็จะมีน้ำมูกไหลออกมา ปากก็จะมีน้ำลายฟูมปาก เป็นทวารที่ไม่สะอาดทั้งสี่ช่องทาง เมื่อจิตวิญญาณออกทางนี้ จะเกิดเป็นสัตว์สี่ประเภท เริ่มที่ตา ตานั้นชอบดูแต่สิ่งเหลวไหล ลุ่มหลงในรูปต่างๆ คนเหล่านี้เวลาใกล้ตาย ดวงตาจะเบิกกว้าง จะไปเกิดเป็นสัตว์ปีก เป็นสัตว์ที่เกิดออกจากไข่ มาต่อกันที่หู หูนั้นชอบฟังเรื่องเหลวไหล เรื่องซุบซิบนินทา คนเหล่านี้เวลาตาย หูจะชันขึ้น จะไปเกิดเป็นสัตว์ที่เกิดจากครรภ์ เช่นช้าง ม้า วัวควาย ต่อมาคือจมูก จมูกชื่นชมกลิ่นคาวโลกี เช่นเงินรารีการพนัน ชื่อเสียงลาภยศ และค่านิยมที่ผิดศีลธรรมเป็นต้น จะไปเกิดเป็นแมลง มด ยุง แมลงวันเป็นต้น พูดได้ว่าเป็นบาปหนักมาก วิญญาณจึงถูกตีเป็นเศษวิญญาณ สุดท้ายคือปาก ปากชอบพูดเรื่องเหลวไหล พูดนินทา พูดวิจารณ์ พูดกล่าวร้ายป้ายสี ด่าคำหยาบคาย คนเหล่านี้เวลาตาย ปากจะอ้าค้างอยู่ตลอดเวลา จะเกิดเป็นสัตว์น้ำ ไปอยู่กับรสชาติที่โสโครก สกปรก เมื่อออกจากร่างวิญญาณจะไปที่ไหนบ้าง ดวงวิญญาณที่ออกจากร่างในตอนแรก จะวนเวียนอยู่บริเวณนั้น พอได้สติ ก็จะมีท่านมัจจุราช มาที่ มานำเอาวิญญาณของมนุษย์ หรือสัตว์ที่ชะตาถึงฆาต พาไปยังยมโลก เพื่อตรวจสอบบาปบุญความดีความชั่ว ในขณะที่มีชีวิตอยู่ วิญญาณบาปจะถูกนำตัวส่งไปนรกแปดขุมใหญ่ และในแต่ละขุมจะแบ่งย่อยขุมละสามสิบหกแห่ง ในแต่ละแห่งก็จะมีการลงทัณฑ์และทรมานอีกแปดร้อยด่าน และในแต่ละด่านก็มีเครื่องทรมานนับไม่ถ้วน วิญญาณบางดวง อาจตกนรกทั้งแปดขุมเลยก็มี โดยเฉพาะคนที่ทำกรรมชั่วมหันต์ นั่นคืออนันตริยกรรม คือหนึ่งฆ่าพ่อ สองฆ่าแม่ สามฆ่าพระอรหันต์ สี่ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก และห้าทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือด หลังจากที่คนเราตายประมาณ หนึ่งถึงสอง วันปกติแล้ว เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย พอเจ็ดวันให้หลัง เขาจึงรู้ว่าตนเองได้ตายไปแล้ว วิญญาณจะถูกกักบริเวณไว้ สี่สิบเก้า วัน เพื่อรอพิจารณาคดี และในระหว่างนั้นเอง ผู้ตายก็กำลังรอบุญกุศล ที่จะรอจากลูกหลานทางโลก ที่กำลังง่วนอยู่กับงานศพ เรามาดูปรากฏการณ์ สี่สิบเก้า วัน ชีวิตหลังความตาย ขณะที่วิญญาณของผู้ตายได้ออกจากร่าง ชีวิตหลังความตายก็เริ่มเปิดฉากขึ้น ที่ผู้ตายต้องเข้าไปเพียงลำพังเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะสามารถเอาติดตัวจากโลกมนุษย์ได้ เว้นเสียแต่บาปบุญเท่านั้น เจ็ดวันรอบแรก วิญญาณผู้ตายต้องเดินผ่านดงหมาป่า ซึ่งมีฝูงหมาป่าดุร้าย เหมือนเสือขวางทาง เมื่อวิญญาณป่าไปถึง ก็เกิดหวาดกลัวไม่กล้าเดินต่อไป ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็กระโจนเข้าขย่ำขบกัด วิญญาณบาปจนเลือดท่วมตัว กรีดร้องโหยหวน ด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนา ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงดงหมาป่า ก็จะมีหมู่เทวทูตคอยพิทักษ์คุ้มครอง พวกหมาป่าได้แต่นิ่งเฉย ไม่กล้าทำอะไร จึงผ่านไปได้โดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สอง เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านประตูผี เจ้าหน้าที่ผู้รักษาด่าน เมื่อเห็นเป็นวิญญาณบาป ก็จะทุบตีอย่างไม่ปราณี และยังมีพวกเจ้ากรรมนายเวรที่พากันมาทวงหนี้เวลานั้น ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดี เมื่อมาถึงด่านประตูผี ก็จะได้รับการต้อนรับ และสามารถผ่านด่านนี้ไปโดยปลอดภัย เจ็ดวันรอบที่สาม เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงยมโลก ถ้าเป็นวิญญาณบาปก็จะถูกโซ่ตรวนไว้ และผูกบังคับ นำไปอยู่ตรงหน้าหอกระจกส่องกรรม ยามมีชีวิตทำชั่วอะไรไว้ ภาพก็จะปรากฏขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ เสร็จแล้ว ก็จะถูกคุมตัวไปรับการพิจารณาโทษ ถึงวิญญาณบาปจะเริ่มสำนึกผิด ตอนนี้แต่ก็สายเสียแล้ว ส่วนวิญญาณผู้ประกอบกรรมดีเมื่อมาถึง จะได้รับการต้อนรับ มีเจ้าหน้าที่พาไปท่องเที่ยวนรกขุมต่างๆ และพาไปดูสภาพของบรรดาญาติพี่น้อง ที่ทำบาป กำลังรอคอยการพิจารณาตัดสินความผิด เจ็ดวันรอบที่สี่ เมื่อมาถึงด่านภูเขากระดาษเงินกระดาษทอง การจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ยากลำบากมาก กระดาษเหล่านี้ ก็ได้มาจากลูกหลานญาติพี่น้องในเมืองมนุษย์ หลงงมงาย เผาส่งไปให้ถมกันจนเป็นภูเขาเหล่ากา ก็ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว แม้ผู้ตายจะได้รับก็ไร้ประโยชน์ เจ็ดวันรอบที่ห้า วิญญาณผู้ตาย มาถึงหอดูบ้านเดิม ได้เห็นลูกหลาน คนในครอบครัว ต่างไว้ทุกข์ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ กับการตายของตน ถึงตอนนี้จึงได้รู้ว่า ตนเองได้ตายแล้ว ไม่อาจจะกลับบ้านได้อีก ได้แต่เสียใจอาลัยอาวรณ์ เจ็ดวันรอบที่หก เมื่อวิญญาณผู้ตายมาถึงด่านคุมบัญชี ยมบาลจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูบาปบุญ ที่ผู้ตายได้สร้างสมตอนมีชีวิต หลังจากหักลบกันแล้ว ถ้าบุญมีมากกว่าบาป ก็จะให้ไปเกิดอย่างสุคติภูมิ ถ้าบาปมีมากกว่าบุญ ก็จะส่งไปยังนรกภูมิ รับทุกข์อย่างน่าเวทนา เจ็ดวันรอบที่เจ็ด เมื่อวิญญาณผู้ตายไปถึงด่านตรวจสอบ ยมบาลก็จะสั่งเลขาให้ตรวจสอบดูว่า ผู้ตายตอนมีชีวิตอยู่ ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ ถ้าได้ถือศีลกินเจ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็จากละหุโทษ ถ้ามัวหลงผิดฆ่าสัตว์เพื่อความสุขของปากท้อง ก็จะเพิ่มตัว สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนในขณะมีชีวิตอยู่นั้น เร่งสะสมความดีกันให้มากๆ นรก สวรรค์นั้น ไม่ใช่สิ่งลวงโลก ตอนนี้ท่านอาจยังไม่เห็น แต่สักวันท่านก็ต้องเห็น กฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องจริง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท